Went Up The Hill นะครับ เป็นหนังสยองขวัญจากนิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย ก็ประเภทหนังแบบ Talk to Me บาบาดุกแหละครับ ก็คือเป็นหนังที่พูดภาษาอังกฤษ แต่ว่าสถานที่และต้นกำเนิดของมันก็จะไปถ่ายทำที่ฟากฟากนั้นแทนที่จะเป็นยุโรปหรือว่าอเมริกา หนังก็พูดภาษาอังกฤษตามปกติ แต่ว่ามันอาจจะมีแง่มุม อาจจะมีวิธีคิด หรือมีวิธีการหลอกหลอนที่มันแตกต่างจากหนังทางฟากของยุโรปและอเมริกา Went Up the Hill ก็เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่ามันคือหนังที่ผมพูดแล้วว่ามันเป็นหนังผี แต่มันไม่ใช่หนังสยองขวัญ อธิบายอย่างนี้คือในเรื่องเนี่ยมันคือเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งเด็กผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่เด็กก็ผู้ผู้ใหญ่ละไปงานศพของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นแม่ของเขาเอง แต่เป็นแม่ที่ทิ้งเขาไปมานานและแล้วเขาได้รับโทรศัพท์จากคนคนหนึ่งบอกว่าเนี่ยแม่มึงตายแล้วนะมึงมางานศพนี้ดิแล้วพอมาถึงงานศพเนี้ยไอคนที่โทรหาเขาก็บอกว่าเอ้ยกูไม่ได้โทรหามึงบาบาบาแต่พอเขารู้ว่าเป็นลูกสาวของของแฟนเขาก็คือแม่เขาเป็นเลสเบี้ยนนะเขาก็อ่าโอเคให้มาอยู่ที่นี่ แล้วพอตกกลางคืนอ่ะอีผู้หญิงคนนั้นอ่ะที่ที่บอกว่าฉันไม่ได้โทรหาแกก็มาเฉลยว่าแม่มันอ่ะไอผู้หญิงที่ตายไปแล้วมันมาเข้าสิงผู้หญิงคนนี้แทนเออ feel feel ประมาณนั้นแล้วมันก็เหมือนกับว่าไอ้วิญญาณแม่เนี่ยมันก็เข้าสิงทั้งผู้หญิง แล้วเข้าสิงทั้งลูกชาย ซึ่งมันไม่ใช่หนังสยองขวัญเพราะว่า แม้ว่าจะมีผีอ่ะแต่ผีมันไม่ได้ทำอะไร มันไม่ได้หลอกมันไม่ได้แบบว่าจะทำอะไรที่มันมากมายอะไรว่าง่ายๆเลยคือ มันคือหนังดราม่าที่ดูการแสดงครับการแสดงของสองนักแสดงนำอ่ะที่สองคนนั้นอ่ะต้องเล่นเป็นทั้งเวอร์ชั่นที่เป็นเขาเป็นตัวละครของเขาแล้วก็ต้องเล่นในเวอร์ชั่นที่เขาโดนผีสิงและทั้งสองคนต้องเล่นเป็นตัวละครเดียวกันนึกออกไหมครับเล่นไปว่าโดนผีสิง แล้วก็ต้องสลับกันไปสลับกันมาด้วยนะมันไม่ใช่ว่าเอ้ยครึ่งหนังผีแม่อันนี้ผีแม่แม่งสิงเมียอีกครึ่งอีกครึ่งเรื่องผีแม่แม่งสิงลูกชายไม่ใช่มันจะสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่โชว์การแสดงตรงนี้ครับเราก็จะไปดูการแสดงเทพๆของนักแสดงว่าเออมึงเล่นเป็นคนนี้ยังไงและที่สำคัญคือความซับซ้อนคือสถานะของตัวละครนะมันต้องเป็นคนเดียวกันแต่ว่าเวลาที่คุยกับ อยู่ในร่างผู้หญิงแล้วคุยกับลูกกับอยู่ในร่างผู้ชายแล้วคุยกับเมีย มันก็จะต้องเป็นคนเดียวกันอยู่แต่ว่ามันจะต้อง react หรือมีวิธีพูดหรือมีวิธีคิดที่มันไม่เหมือนกันเพราะมันคุยกับคนละคนมันก็เลยจะเป็นหนังที่เรา enjoy กับสิ่งนี้แต่ถ้าคุณไม่ใช่สายที่ชอบดูการแสดงคุณไม่ได้สายจะไปดูหนังผีคุณจะไปดูความน่ากลัวความสยดสยองผีหลอกวิญญาณหลอนมันไม่มีให้อะครับผมพูดอย่างตรงไปตรงมามันไม่มีให้มันก็เป็นหนังสำรวจไปเรื่อยๆเช่นอีแม่ทำไมทิ้งไปตั้งแต่เด็กอีแม่เป็นคนยังไงกันแน่เพราะในเรื่องอ่ะเราไม่เจออีแม่ที่ตายไปแล้วนะเราไม่เห็นแม้แต่หน้าอีแม่ที่ตายไปแล้วนะครับเราเจอคือเจองานศพเลยขณะที่ดูเนี่ยเราก็จะต้องค่อยๆรู้ว่าอีแม่ที่เป็นผีสิงเนี่ยมึงนิสัยยังไงกันแน่มึงเป็นคนยังไงกันแน่ มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นคนใจดีเป็นคนใจร้ายเป็นคนอารมณ์ร้ายแต่เรารู้ว่ามันรวยนะเพราะบ้านที่มันอยู่อ่ะโอ้โหอยู่บนเขาใหญ่โต minimalist ต่างๆมีตัวละครบอกโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวงานศิลป์ของเขาเนี่ยเราจะเอาไปจัดที่พิพิธภัณฑ์ประจำชาตินึกออกไหมมันจะมีความแบบว่าไอคนเนี้ยรวยไอคนนี้เป็น artist แต่ว่าเขาเป็นคนยังไงจริงๆอ่ะเราก็ค่อยรู้จากการที่เขาสิงร่างคนนู้นคนนี้กิจกรรมตัวตนของเขาเป็นยังไงอ่ะหนังมันก็จะเป็นอยู่อยู่แค่นั้นตลอดทั้งเรื่องครับไม่มีความสยองขวัญไม่มีความตื่นเต้น มันจะมีเรื่องของเสียงเป็นเสียงของผีที่เหมือนเดินอยู่ในบ้านอ่ะมันจะเป็นเสียงลมเสียงกรกเกรกกรกเกรกแบบว่าเป็นเสียงแบบเหมือนเหมือนคนเหยียบไม้กรึกกรึกกรึกในเรื่องแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ใช้ในลักษณะของการแบบอุ้ยผีจะมาหลอกแล้วเพราะมันไม่มีเป็นตัวตัวผีออกมานึกออกไหมมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยผีจะมาเข้าร่างแล้วก็ใส่เป็น sound นี่กรึ้ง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 เข้ามาเงาเงาอะไรในบ้านเพราะบ้านมันมินิมอลแบบทรายทำอย่างสวยอะไรเงี้ยงานสร้างดีการแสดงดี นักแสดงเยี่ยม story ก็คือพูดถึงเวลาคนที่เรารักตายหรือคนที่เรามีชีวิตอยู่ด้วยตายอ่ะมันส่งผลกระทบต่อเรายังไงต่อให้เขาตายไปแล้วจริงๆแต่ความความสุขและความทุกข์ที่เขาเคยทำไว้กับชีวิตของเราอ่ะมันก็ยังอยู่ทำร้ายเราอยู่ดีอะไร feel feel ประมาณเนี้ยคือมันเป็นหนังที่แบบมี message ประมาณนี้แล้วมันก็พยายามจะหาทิศทางใหม่ในการเล่าเรื่องผีแบบโดนผีสิงอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ก้ำกึ่งจะเป็นหนังทดลองแหละก็เป็นหนังที่ไปเสพเพื่อดูศิลปะแนวใหม่ที่ขยับเขยื้อนไปจากหนังผีแนวเดิมๆที่ ไม่จำเป็นที่ต้องทำให้คนดูกลัวหรือไม่จำเป็นต้องคิดว่าเอ้ยคนดูจะเข้ามาแล้วผิดหวังมันก็เป็นหนังศิลปะแบบเต็มร้อยที่มีงานสร้างที่ดีมีนักแสดงที่ดีคือย้ำอีกทีถ้าหวังว่าจะไปดูความน่ากลัว Went Up The Hill ไม่มีให้นะแต่ถ้าไปดูอ่ะการถ่ายภาพการเล่าเรื่องวิธีการนักแสดงเล่นยังไงปรับเปลี่ยนตัวละครยังไงเสื้อผ้าการดงการเดินการวาง framing ภาพให้สวยงามสถาปัตยกรรมงานศิลปะต่างๆผมว่าตอบโจทย์ต้องไปดูแบบเปิดใจผมเชื่อว่าคุณจะได้อะไรออกมาแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าต้องการความสยองขวัญ Went Up The Hill ไม่ตอบโจทย์เลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้พูดแบบด้วยความรักนะนี้ไปรอบสื่อมาด้วยนะแต่ก็ต้องรีวิวกันตรงตรงไปตรงมาว่าว่าหนังเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่นะครับ ตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวกบีนี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะแล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างหน้าข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมากผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไป ทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมก็อยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ย มันจะเดินอยู่เงี้ย เออ อยู่อย่างเงี้ย จะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อย อาจจะต้องใส่หมวก แต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะ ผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับ จะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับ ก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง สามสิบ บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า